รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า พริกไทยตาไร่ทิพย์
แถวหยุด
ผู้บังคับ
ซ้ายขวาหัน
ใจ ตำแหน่งนี้มีไว้
แทงปลาไหลห้าร้อยครั้งวิดพื้นห้าร้อยครั้ง squat jump ห้าร้อยครั้งกระโดดตบห้าร้อยครั้งปฏิบัติ
ทำอะไรก่อนครับผม
แทงปลาไหลก่อนปฏิบัติ
แทงปลาไหลห้าร้อยครั้งปฏิบัติ หนึ่ง
ให้มันเข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งกว่านี้
สอง เข้มแข็งสาม สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่
โหจอยจอยจะให้แบบวันเดียวนี่กล้ามขึ้นล่ำเป็นอาโนชวาเซเนเกอร์เลยหรือไง
ก็จะได้แข็งแรงไงเต๋อปฏิบัติสิ
จอย ปฏิบัติไปแล้วห้าทีแล้วมันไม่ไหวแล้วเอางี้สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
ยังไงดี สวัสดีครับ
เปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอิน
โอ้ยปฏิบัติสิ
ปฏิบัติไปแล้วไงนะ
วิดพื้นด้วย
ปวดเข่า
เต๋อเป็นแค่พลทหารใช่ไหมแต่ว่าเราเป็นร้อยตำรวจโทหญิงนิรณีเพราะฉะนั้นเต๋อก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเราเข้าใจไหม
ร้อยตำรวจโทหญิงลินลนี
เอามา
จะบอกว่าจอยไม่สามารถสั่งอะไรเราได้จอยไม่มีอำนาจที่ทำแบบนั้นคนเดียวที่สั่งเราได้คือผู้กองยอดรักของไอ้พันเท่านั้นแหละจ้า
อีไม่เห็นจะมีผู้กองเลยมีแค่เรานั่นแหละ
ไม่รู้อะไรจะบอกว่าวันนี้ผู้กองชวีผ่องมาด้วยครับผม
ไหนอะ
เอางี้จอยรออยู่นี่แหละไปหาผู้กองก่อนผู้กองจ๋าไอ้พันมาแล้ว
อ้าวเต๋อรอด้วยดิ
เหนื่อยไหมจ๊ะผู้กองคนสวย
โอ้ โห
ดอกไม้สวยๆสำหรับผู้กองสวยๆจ้ะ อย่างนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เต๋อเต๋อเดี๋ยวจะดูอินกับละครมากเกินไปไหม
ดูซิอินกับละครมาก
แจ๋วไปลองนอกไปแจ๋ว
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีตัวจริงแล้วเดี๋ยวก็โดนหรอก
โอ
ไม่กลัว
้
เออ
โอ้
ไม่กลัวด้วยเหรอ
ไม่กลัว
โอ้โห
เอ อ กลัวนิดนึงกลัวนิดนึงตอนนี้ละครก็ on air ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลย
อืมใช่ค่ะ
ชวนน้องมาร์กี้เนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั่นเอง
อืมกำลังเข้มข้นเลย
สนุกมากๆอะละครอะ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเนื่องจากจะเล่นละครแล้วเป็นเจ้าของกิจการด้วยกับปาร์ตี้แลนด์
นี่
ใช
เอ่อ
ที่จริงก็เปิดไปแล้วสาขาแรกที่พารากอนค่ะวันนี้พามา
ค่ะ
อืม
เยี่ยมชมสาขาที่สอง
เอ้ยเดี๋ยวงั้นขอพูดส่วนตัวไปสู่อีกคนหนึ่งก่อนแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ
คุณบอยปกรณ์ครับวันนี้มาเช็คอินที่ร้านปาร์ตี้แลนด์ขออนุญาตถล่มให้เละเลยสักวันหนึ่งนะครับผม
กดไม่ยั้งเลยใช่ไหมคะพี่เดี๋ยวเชิญทางนี้ดีกว่า
เอาให้เต็ม
โอ
อ่ะ
ไหน้ไหนมีอะไรบ้างครับ
เริ่มแรกเลยหยิบถ้วย
พี่นำเลย
ถ้วยหนูมีทั้งหมดสามสีคือชอบสีไหนก็หยิบได้เลยค่ะพี่อ่า
อันนี้เหรอคะ เอาชมพู
นี่
เดี๋ยวตรงนี้นะคะก็จะมี frozen yogurt ให้เลือกทั้งหมดแปดรสเลย
ค่ะ
ในหนึ่งถ้วยสามารถใส่ได้กี่รสก็ได้เพราะว่า
อืม
โอ้
เราใช้เป็นชั่งน้ำหนักเลย
แต่ว่าที่นี่มีรสใหม่ด้วยใช่ไหม
เหรอ
ใช่ค่ะนี่จะมี
คะ
honey lemon เพิ่งเข้า
รสใหม
เฮ้ย
มาเล่ยเปิดสาขาใหม่ก็นี่เลยค่ะเปิด
เหมาะกับเรา เปรี้ยวอมหวาน
อ่าเอามาเอามา
แล้วก็มีอันนึงเป็น
เอา
blood orange ค่ะสองรสนี้เพิ่งมา
อันนี้เหมาะกับจอย
อ่าชอบบัตรออเร
เลย
ดูหน้าเลือดดิ
นจ์ก็ได้ นะ
บลัดมันเป็นบลัดบลัด
อ่า ปั๊บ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 
อ่า
ปั๊บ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 ต้องทำเสียงอยู่ด้วยป่ะ ขอลองซิขอลองซิ
<laughs> ให้มีซาวนิดนึง
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
ปั๊บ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 
โอ้โห
เอาผสมไหมอ่ะ
ดูดิดูตั้งขึ้นมาแบบ
สวยงามอ่ะผสมแม้ mix fruit อะไรก็
mix ไหมอยาก in trend อะมาเลือกก่อน
ดี ค่ะ อ่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเอา
มา
mix fruit อันนี้ก็เป็นท็อปปิ้งทั้งหมดที่เรามีนะคะก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีเป็นผลไม้สดตรงนี้มีทั้งหมดเก้าอย่างเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมมีช็อกโกแลตวานิลามัชเมลโล่
แอบมา ค่ะ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม คอนเฟลกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เยอะมาก
ค่ะเอาไว้ เอาไว้ใส่
อ
มันจะได้แบบ
จอยปกติเป็นคนชอบ
มันจะได้แบบ
ว่า
สตรอเบอรี่อยู่แล้วป่ะ
หวานหน่อย
ชอบสตรอเบอรี่แต่ว่าน้อยกว่าเต๋อ
ก็ชอบสตรอเบอรี่อุ๊ย
ไม่ใช่อันนั้นมันนิสัยส่วนตัว
<laughs> แต่บางอันก็อร่อยนะ
หนูชอบกิน plain ที่สุดแล้วพอมากินกับป้ายอะ
ก็เป็น
plain
อืม
เป็นไงบ้างคะพี่เต๋อพี่เต๋อชอบรสไหนเอ่ย
อืม
อร่อยมาก
กีวีอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
มาก
มันเปรี้ยวๆดีอ่ะลองชิมสิ
อืม
แล้ว honey lemon อ่ะ
อันนี้เลมอนยังไม่ได้ชิมเลยรสใหม่
อ้าวกี้ไม่เคยชิมเหรอคะ
honey lemon หนูยังไม่เคยชิมเลยค่ะเพราะว่า
เฮ้ยเพิ่งมา
เข้าร้านไม่ถึงอาทิตย์เลย
เออจริงเหรอขอชิมหน่อยไหนไหนให้กี้ชิมหน่อย
ใช่ค่ะ
อืม
เต๋อหอมมากเลยอ่ะ
อร่อย กินแล้วสดชื่นมาก
อืม
แต่ว่าอยากรู้ถึงจุดเริ่มต้นน่ะว่ามา
อืมครับ
ร่วมธุรกิจกับบอยได้ยังไงแล้วก็ทำไมถึงจะเปิดเป็นแบบปาร์ตี้แลนด์แบบนี้
คือหนูเนี่ยเป็นคนชอบทานขนมมากที่ญี่ปุ่นน่ะมีร้าน frozen yogurt อันหนึ่งคนต่อแถวแบบซื้อเยอะมากเพราะว่าตอนนี้เทรนด์ของการกินของหวานที่ไม่อ้วนอะไรที่เป็น
อืม
healthy สุขภาพกำลังมาแรงมากที่ญี่ปุ่นพี่บอยเขามาถามหนูว่าทำด้วยกันไหม
สุขภาพ อืม อืม
ก็เลยตอบตกลงไปค่ะนี่ก็ได้
อืม
ดีจัง
เปิดเป็นสาขาที่สองแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะตุ้มหูสวยมาก
ว้ายตายแล้วพี่เต๋อ
เออจริง
นี่คือของที่ไหนครับเนี่ย
นี่ถ้าพี่เต๋อมีแฟนหนูจะให้เลยนะเนี่ย
มันแรงประโยคนี้แรงมากเลยกี้มันแรงมากเลย
เฮ้ยไม่ on air หรอกอันเนี้ย
ออนอยู่แล้วแหละรายการเนี้ยไม่ต้องห่วง
ๆเป็นยังไงนะต้มหู
ทำไมทำไมนะเออยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
นอกจากปาร์ตี้แลนด์แล้ว
ครับ
ค่ะ
หนูก็ยังขายจิวเวลรี่ค่ะคือออกแบบเองเราก็วาดแบบไร้ทักษะของเราเนี่ยแหละค่ะพี่วาดแบบใส่กระดาษ
อืม
เอ สี่ เนี่ยแล้วก็
อืม
ไปให้ที่โรงงานเพราะว่าในคอมให้ถึงได้ทำออก
อืม
โอ้ยแต่สวย้นะ
ขายได ก็จะมีเป็นพวกต่างหูกำไล สร้อยแล้วก็วัสดุที่เราใช้ก็จะเป็นสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็คือจะ
อืม
อ๋อ
ไม่มีสารนิกเกิล
ดูได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ดูได้ที่ Instagram ค่ะ I am brand ค่ะ
ค่ะไอจี
I M B R A N D ค่ะเข้าไปดู
นี่คือชื่อยี่ห้อเลย
อืม
ใช่
ไหนๆมารายการเปรี้ยวปากทั้งทีถ้าแฟนๆเปรี้ยวปากมาเช็คอินที่นี่วันนี้มีอะไรพิเศษให้เขาหน่อยเปล่า
ค่ะ มีแน่นอนค่ะถ้าดูรายการเปรี้ยวปากเสร็จแล้ววิ่งมาที่ปาร์ตี้แลนด์สาขาไหนก็ได้ลดให้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
นะ
โอ้โ
้
บอกว่ามาจากรายการเปรี้ยวปากค่ะ
ห
อีกสักครู่กลับมาอร่อยกันต่อกับเมนูทงคัตสึที่จะทำให้คุณฟินสุดๆ โดยเฉพาะเมนูทงคัตสึสอดไส้ชีสที่ยาวกว่า สอง ฟุตอดใจรอช่วงหน้าค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
มาแล้วค่ะ
โอ
พี่จ้อยนี่เล
ย น่าทาน
ย
มาแล้วมาแล้วมา
จัง
ทงคัตสึหน้าหอมนี
แล้ว
อ๋อ
่
นี่อันนี้ของกี้
ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นทงคัตสึแบบราดไข่ค่ะพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
น่ากินเนอะ
อันนี้เป็น mix fry เป็นอาหารทะเลรวมค่ะ
แนะนำร้านกันก่อนไหมเห็นบอกว่ากี้กี้พามาเลยร้านนี้
ใช
อืม่
ค่ะ
เป็นร้านของเพื่อนในกลุ่มค่ะสนิทกันมากเป็นร้าน
ค่ะ
otokubybekku ค่ะ
ที่นี่เขาหมูเขาพิเศษมากเลยเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นสัน
ครับ
อืม
นอกหรือว่าสันในอะไรก็แล้วตามความชอบด้วยเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นหมูก็จะนุ่มมากเพราะด้วยความที่ใช้
ใช่
ครับ
เนื้อหมูคอสันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือว่าเขาจะมีงามาให้อย่างนี้เลยให้เราบดเองเห็นไหม
อืม
เป็นงาคั่วเองด้วยค่ะอือหือ
อืม
อร่อยมาก
หอมมากหอมมากกี้
อืมคือจะบอกว่าเนื้อหมูเขาแบบนุ่มมากเลยเนอะแล้วคือเหมือนแป้ง
อ๋อ
นุ่ม
ขนมปังเขาแบบกรอบอะเวลาเขาแบบเคลือบอยู่ข้างนอกเขาทอดอะคือหมูนุ่มจริงเป็นสไตล์เบคขู่แท้ๆเลยเหมือนที่เราเคยทาน
ใช่ ร้อน อ้ายมาแล้ว
ใครมา
มาแล้วขั้นขั้น
<laughs> นี่
ใครมา
ขั้นขั้นขอบคุณมากค่ะ
นี่นี่เหรอที่บอกเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ที่บอกคุณพี่เดี๋ยวให้คุณพี่ลองดึงขึ้นมาเนี้ย
น่าทานอ่ะ
ขอลองดึงขึ้นมานะครับ
อ่ะยืดค่ะ
ฉีกฉีกฉีกโอ
โอ
อ้า
้
้ย
มันดีมาก
ดูครับเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยน่าทานมากจริงๆอ่ะ
เห็นไหม
โอ้
โอ
ย้
ยวันนี้ชีสมากครับดูดู
โอ้ ย
เฮ้ย
เอ้ยมันยาวมากจริง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมันยาวมากเขาบอกว่าชีสที่นี่มันยืดไปถึงสองฟุตเลยนะ
ยาวมาก
เวอร์ละ
เฮ้ยพูดจริงๆ
คือมัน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 ยืดแบบว่า
พูดจริง ใช่
ยืดยาวมาก
เดี๋ยวลองชิมเลย
มันคือเป็นหมูทอดข้างนอกแล้วข้างในไส้ชีสอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างในไส้ชีสค่ะแล้วใส่ชีสแบบเยอะอ่ะไม่ได้แบบใส่มาแบบว่าข้างหนึ่งมีชีสอีกข้างหนึ่งไม่มีชีสไงก็จะแบบว่าดูแบบ
โอ้ยน่ากินอ่ะลอง โอ้ยน่าทาน
อืม
เยิ้มอร่อย
อ่ะ
พอทานร้อนๆนี่มันยิ่งกรอบยิ่งนุ่มยิ่งแบบ
อืม
อร่อยแล้วทานกับน้ำจิ้มนี่อื้อหือ
กรอบนุ่ม
แล้วอันนี้นะคะคืออะไร
ก้างปลาทอดค่ะนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันมันเป็นแบบ snack แบบเอาไว้ทานเล่น
อืม big fry ก็อร่อยคือเขาจะทอดคือตัวหอยนี่มันสดมากแล้วมันก็จะนุ่มๆนะครับข้างนอกมันจะกรอบๆแล้วพอทานกับน้ำจิ้มคือมันจะเป็นแบบไม่ได้หวานอย่างเดียวมันจะมีความเปรี้ยวๆเหมือนแบบเหมือนเป็นเลมอนด้วยใช่
อืม แบบมายองเนสอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อร่อยมาก
ถ้าเกิดว่าเราติดตามกี้ใน ไอ จี อย่างเงี้ยจะเห็นว่าเป็นหนึ่งคนที่ชอบไปเที่ยวมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะคะมีทริปที่ประทับใจที่สุดไหมอ่ะ
ที่จริงหนูจะไปเที่ยวปีหนึ่งประมาณสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเองเหรอ
แต่ว่า
แต่ไปทีนึงเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงว่า
นี่เรื่องจริง
ตอนนั้นคือไปอเมริกาค่ะทุกครั้งที่ไปเที่ยวชอบหาก่อนว่าถ้าเราอยู่ที่นี่เราต้องไปกินร้านไหนอะไรยังไงจะแบบจะถามก่อนอย่างล่าสุดหนูไปญี่ปุ่นมา
ไม่ได้ อ๋อ อ่ะ
อ่า
ก็จะถามว่าขนมที่ญี่ปุ่นอันไหนต้องไปกินบ้างชูครีมก็อร่อยอันฟองดูก็อร่อยอร่อยหลายอย่างมาก
อืม
คืนนี้เดี๋ยวขอเข้า character ไอ้พันแป๊บหนึ่ง
อ่ะฮะ
ผู้กองไปทำอะไรมา ฉันเห็นผู้กองในอินสตาแกรมเนี่ยผู้กองอัพแต่รูป happy หวานแหวว sweet วิดวิวไปเที่ยวที่นู้นที่นี่ happy ลืมไอ้พันไปแล้วเนี่ย
โอ้
คืออะไรยังไงทำไมยังไงฮะ
ย ก็เรื่อยๆก็ถ้าว่างกันแบบว่านี่ไงพาไปเช็คอินกินอาหาร
อื
อืมเขาก็ชอบเที่ยวเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บ้างอะไรบ้าง เขาชอบเที่ยว
แต่จอยก็มีเที่ยวเหมือนกันแหละแหมไปทะลงทะเลกับใครอะ
อะไร
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไง
เดี๋ยวครอบครัวไง
ไปตลอดเลย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยไง
ญี่ปุ่นไปทำงานไง
ฝ่ายชายนี่ก็จะเซลฟี่อย่างนี้เลย
แล้ว
โอ้ยถ่ายรูปให้ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกี้เดี๋ยวก่อน
จริง
เมื่อกี้เธอไม่ถามอะไรกี้เลยนะเนี่ย
ผู้กองกับไอ้พันก็เป็นพวกเดียวกัน
อ๋
ใช่เราก็ต้องอยู่
อยู่แล้ว
อ
พวกเดียว
ใช่
โอ้
ยังไงเรายังไงอ่ะยังไง
ก็ไม่ยังไงอะเราต้องเข้าอะไรนะลืม
ลากมาเรื่องงาน คุณพึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าทงคัตสึนุ่มมากแล้วก็อร่อยมากจริงๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับอร่อยขนาดนี้นะครับผมมี gift set ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับมามอบให้คุณพึ่งด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แฟนๆเปรี้ยวปากมีอะไรพิเศษไหมครับถ้ามาทานที่ร้าน
ถ้าเกิดอ่าลูกค้านะคะที่มาจากรายการเปรี้ยวปากนะคะทานครบห้าร้อยบาทรับฟรีทันทีก้างปลาญี่ปุ่นทอดค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรีบมากันเยอะๆนะครับที่สำคัญร้านมาไม่ยากเลยนะครับอยู่ที่เอสพลานาดนะครับลงมาชั้น บี นะครับอยู่ฝั่งโซนน้ำพุ
ใช่ค่ะ
นะครับเจอเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรอเราอยู่แล้วกับช่วง Go On Check In ครับ
เมื่อวันก่อนออนได้มีโอกาสไปที่ตลาดน้ำดอนหวายจังหวัดนครปฐมมาแล้วค่ะ แล้วก็ได้ของดีติดมือกลับมาด้วย ก็คือปลาสลิดนี่เอง ช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดีนะคะ วันนี้ออนเลยว่าจะทำเมนูข้าวผัดกระเพราปลาสลิดกรอบไว้เป็นมื้อเช้าสักหน่อยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะออนก็จะนำปลาสลิดค่ะมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปคลุกกับแป้งสาลี แล้วก็นำไปทอดให้เหลืองกรอบค่ะ ซึ่งออนมีเคล็ดลับในการเลือกซื้อปลาสลิดมาฝากกันด้วยนะคะ เราควรจะเลือกตัวที่ไขมันที่ท้องไม่แตกค่ะ กดเนื้อลงไปแล้วต้องแน่นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยต้องมีกลิ่นหอมด้วยล่ะค่ะ พอเหลืองกรอบจนได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการผัดกระเทียมกับพริกสับก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำข้าวสวยตามลงไปผัดได้เลยค่ะ ซึ่งออเลือกใช้ข้าวหอมมะลิออร์แกนิกค่ะ เป็นข้าวอินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ เวลานำข้าวไปผัดเนี่ยข้าวก็จะเรียงเม็ดสวยแล้วก็ไม่แฉะด้วยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ผัดให้ข้าวเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่ปลาสลิดที่เราทอดไว้ตามลงไปได้เลยค่ะ โรยพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็ใบกระเพราตามลงไปค่ะ ผัดอีกนิดหน่อยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แทนแทนนี่แหละค่ะคือข้าวผัดกระเพราปลาสลิดกรอบนะคะ กลิ่นและก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าทีวีที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ เป็นแบบ โฟร์ ดี คงจะได้กลิ่นของความอร่อยของจานนี้แน่นอนค่ะ ใครที่เบื่อเมนูกระเพราธรรมดาธรรมดาก็ลองทำเมนูนี้ทานกันดูก็ได้นะคะ อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ คือช่วงนี้เนี่ยออนไอบ่อยมากๆเลยล่ะค่ะ และพอทุกครั้งที่ไอนะคะ ก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนบริเวณหน้าอกอะค่ะ แบบนี้นี่ออนมีโอกาสที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือเปล่าคะ
อาการที่เป็นเนี่ยมีโอกาสจะเป็นเกิดจากกรดไหลย้อนได้กรดไหลย้อนเองเนี่ยอาการมันมีหลากหลายมีตั้งแต่ที่เฉพาะเจาะจงก็คือเช่นมีแสบๆร้อนๆบริเวณยอดอกมีจุกคอหรือมีเลอเปรี้ยวอาการอีกกลุ่มนึงซึ่งไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงแต่เช่นมีไอเรื้อรังจะมีแสบคอมีเสียงแหบเป็นนานๆไม่หายสักทีเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการกลายเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้นะครับ
เราพอจะมีวิธีตรวจรักษาแบบไหนได้บ้างคะที่จะได้ดูแน่ชัดว่าเราเป็นหรือไม่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ
วิธีหลักๆที่เราจะใช้กันเนี่ยมีอยู่สองอัน อันแรกคือเป็นการส่องกล้องเข้าไปดูในหลอดอาหารโดยตรงเพื่อไปดูว่าหลอดอาหารมันมีอักเสบไหม มีแผลหรือเปล่า กับอีกวิธีหนึ่งเป็นการใส่สายขนาดเล็กเข้าไปที่จมูก สายนี้จะคาไว้ที่หลอดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะได้รู้แน่นอนว่าเป็นกรดไหลย้อนจริงหรือเปล่า
ทราบแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่มีอาการเบื้องต้นอย่างที่คุณหมอได้บอกไว้ค่ะ ก็ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ จะได้รักษาได้ทันเวลาค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับมาอร่อยกันต่อกับเมนูอาหารไทยสูตรโบราณ อย่างปลาทูต้มเค็มล้นปลาสลิดเตรียมข้าวร้อนๆรอได้เลยค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดตราคาเนชั่น
โห
โอ้ย
กี้ดู
โอ้
คิดว่าร้านนี้ต้องถูกใจกี้แน่นอนค่ะ
โห ถูกใจค่ะถูกใจที่จริงหนูเป็นคนชอบทานอาหารไทยมาก
ค่ะรสจัดไหม
ทานรสจัดไม่ได้ประมาณหนึ่งค่ะแต่ทำไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาร้านที่อร่อยอร่อยท
ค่ะ อ่า
อืม
าน
อ่ารับรองร้านนี้อร่อยแน่นอนค่ะกับร้าน siamproud นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอาหารไทย homemade แบบสูตรโบราณแท้ๆเลยนะ
อื
อืม
ม
คะซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องของอาหารและงานวิจัยมากว่าสิบปีด้วย
ค่ะ
มาดูของผมก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
อันนี้ก็คือปลาฟู siamproud นั่นเองครับ
อ่าฮะ
คืออะไรอ่ะ
เขาจะใช้ปลาช่อนกับปลาสลิดทำเหมือนคล้ายๆเหมือนปลาดุกอะกับน้ำยำซึ่งเขาทำเองด้วย
อืม น้ำยำเป็นพริกเผาปกติจะเคยทานแต่เป็นแบบปลาดุกฟู
นี่
อันนี้เป็นเป็นช่อนกับปลาสลิดปลาช่อนกับปลาสลิด
สลิด
อ๋อมาถึงอันนี้นะคะเป็นปลาทูต้มเค็มเคยทานไหม
อืม ค่ะ
ครับ
คะ
ไม่เคยเลยอะค่ะ
จริงเหรอ
มันหายากนะที่จริง
อ่าใช่มันเป็นหายากค่ะก็คือเขาจะเอาปลาทูนะคะไปต้มกับอ้อยกับน้ำอ้อยนะสองวันนะมันก็จะเข้าเนื้อแบบมากๆเลยอ่ะ
เป็นอาหารอืม ครับ ข้างหน้ากี้นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอาหารจานโปรดของหนูเลย จะเป็นต้มยำกุ้งชอบทานต้มยำกุ้งมาก
อ่ะ
ครับ
ใช้เห็ดเป็นเห็ดภูฐานค่ะ
ค่ะ
มันจะไม่ดำ
อ๋อ
แล้วก็ texture เนี่ยมันจะแบบเหนียวกว่า
อืม
แต่ข้าวน่ารักมาก
จริง
ข้าวไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าข้าวนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มะพร้าว
ค่ะ
อือหือ
ซึ่งเขาจะจะนึ่งเข้าไปอย่างนี้เลย
นึ่งในนี้เลย
โอ้
ใช่
ไม่ใช่น้ำมะพร้าวเลยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นข้าวนี่ต้องหอมมากแน่นอน
ต้มยำกุ้งอร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
ถูกใจไหมในฐานะที่ชอบกินต้มยำกุ้งรสชาติเป็นไงจ๊ะ
ถูกใจค่ะ ไม่มันจนเกินไปจะออกแบบว่าทาน
อืม
อืม
ง่าย แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วยค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ครบทุกรสทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งเผ็ด
อืม ค่ะ
โอ้
เลิศ
ซึ่งเห็ดนี่ส่งมาจากภูฐานเลยปะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเห็ดภูฐานแต่ไม่ใช่มาจากภูฐาน
ดีพี่ชอบทางนี้
เอ้ยดีอ่ะ มาอีกหนึ่งเมนูนะคะซึ่งเป็นอาหารไทยโบราณต้องมีหลนค่ะอันนี้ก็เป็น
<laughs> ครับ ไหน
ค่ะ
หลนปลาสลิดเคยทานไหมอ่ะหลน
ไม่
เคยทาน
ปลา
เคยค่ะ
หล่นไหม
สลิด
เคยทานแต่หลนปู
อ๋อหล่นปูก็จะทานกันบ่อยแต่หล่นปลาสลิด
เออคล้ายๆกัน
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
รสชาติเป็นเหมือนเหมือนพวกเค็มไหมคะ
ชอบมากคือปกติอะหนูไม่ทานผักแต่หนูทานได้แค่บางอย่าง
เป็นไง
แต่เมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าอันอันนี้ใบ
ครับ
ใบบัวบกนะจริงๆกินยากเหมือนกันนะ
อะไรนะคะ โอเคเลยค่ะ
ไม่ขมใช่ไหม
ไม่ขมเลย ไม่ขมเลย คือโอเคมาก
เนาะ
โอ
อันนี้คือเป็น้ผักที่หนูสามารถทานได้
สำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากมาทานร้านอาหารแบบบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านแล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะครับมาที่นี่ได้เลยครับร้าน siamproud นะครับอยู่ถนนพระรามเก้าครับซอยพระรามเก้าสี่สิบเอ็ดครับ
คุณผู้ชมลองโหวตเข้ามานะคะว่าคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะแล้วก็สองสายแรกนะคะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดค่ะจะได้
ครับ อืม
gift voucher หนึ่งพัน
ค่ะ
บาทมาทานที่นี่ฟรีเลยนะคะห้าสายต่อไปค่ะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ
อืม
Acquisition ฟรีหนึ่งปีเต็มค่ะ
ว้าว
ใช่แล้ว
ถามเรื่องผลงานดีกว่าค่ะมีละครอยู่ที่เล่น
ค่ะ
เรื่อง
คู่กับไอ้นะ Terchantavit อ่ะเออ
พี่เต๋อ เรื่องอะไรนะพี่หนูลืมแล้วอ่ะ
ผู้กองยอดรักไง
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้าง
เออเป็น
ดี
ที่ได้
ไงเป็นไง
ค่ะ
ร่วมงานกัน
เป็นละครที่สนุกมาก ถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนเวลาตอนที่เราถ่ายแต่ว่า
ค่ะ
ใช่
คือด้วยบทด้วย character ของตัวพี่เต๋อด้วย แล้วก็
ค่ะ
อืม
นักแสดงตัวอื่น ๆ ด้วยมันสนุกอะค่ะพี่มันตลกชอบ
ถ ถามจริงว่าพระเอกโอเคไหมเรื่องเนี้ย
พระเอกโอเคมากค่ะ เปิดเรื่องมาปุ๊บถอดเสื้อปั๊บเลยโอ้โห
คุณดีเลย
คุณ
หลามหลามเลยแหละ ไม่แล้วถอดเสื้อให้ไปถอดกับใครรู้ไหม
ไม่แล้ว ใคร
เดี่ยวสุริยนต์
ตายเต๋อตายสนิทเลยอะ
คือถอดและยืนข้างกันอย่างนี้เลยแล้วแบบว่ามีแบบเอ้ย
เป็นเราเราก็มองเดียว
โอ้แน่นอนค่ะ
จอย จอย
แน่นอนค่ะ
อ๋อเหรอ
เพื่อนกัน เราเพื่อนกันเราทำงานด้วยกันไง
ให้เต๋อพูดถึงนางเอกบ้างเป็นยังไงบ้างเล่นกับมาร์กี้
เล่นกับกี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบสนุกมากก็ตอนในใจเราก็คิดอยู่ว่าน่าจะเข้ากันได้อะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเจอกันจริงมันโอ้โหมันสนุกมากนักแสดงทุกคนสนิทกันหมดเลย
อืม
ค่ะ
แต่ละคน
ค่ะ
คือ
ตลกเฮฮา
มันยากที่จะคนประหลาดกับประหลาดมาเจอกันอะไรอย่างงี้มั้งคะเรามีพี่อุ๋ยบูดาเบลสบทมายังไงสองคนนี้ไม่เคยทำตามบทเลยค่ะพี่
จริงเหรอนอกบทตลอด
เขาเสริมเขาแทรกเขาและหนูว่าหนูต้องเล่นเป็นตัวผู้กองชวีผ่อง ซึ่งก็ต้องแบบนิ่งๆหรือแบบ ต้องแบบอย่าสิพานจิแบบเป็นคนจริงจัง
จริงจังอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ
มันจริงจังไม่ไหวจริงๆพี่พี่เคยเล่นละครแล้วแบบว่ามันมันหลุดมันขำไม่ได้มันทั้งจิกนิ้วมันกัดลิ้นแล้วมันตัวหงิกหมดแล้ว
เออ
มันก็ยังแบบมันขำ
ขำ ถ้าอย่างนั้นรับรองว่าคนดูดูต้องแบบขำแล้วก็สนุกสนานแน่นอนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะว่าฉันเปรี้ยวปากฝากด้วยค่ะแล้วถ้าเกิดคุณ
ขำแน่นอนสนุกสนานค่ะ ค่ะ
อืม
ผู้ชมไปชิมอาหารที่ร้านไหนนะคะอย่าลืมแฮชแท็กเปรี้ยวปากมาหาเราด้วยจะได้
อืม
อืม
แชร์กันนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็ค
เปรี้ยวปากเช็ค
เช็คอิน
อินสำหรับวันนี้สวัสดีค่
อิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สัปดาห์หน้าชวนมาชุ่มฉ่ำหน้าฝนสัมผัสความสวยงามของน้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี แล้วไปจัดเต็มกับเมนูพื้นบ้านรสแซ่บปิดท้ายกับของหวานน่ารักฟรุ้งฟริ้งสนุกแน่นอนห้ามพลาดจ้า